พี่น้องหลายผู้หลายคนมายงอเสามาื่อนี้ที่บ้านนาเพยงอเสาเพือนน้องลูกปลาพี่น้องไปงาาย่อซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่พี่นอ้อ,องเลยเกลื่ยงอ่อยไปแล้วเติบังนะกต้นบัดเนี่ยยังหาต้น

เออเออเจ้าจะงกันย e <c ười> uh ังดีได้หนิเนาะบุพุ้งคือกันแต่ว่าขยางวันนี้เป็นเอาเล่นมังไม่ดี้พ่ะว่าอะไมุนมุนเหลี่ยมถึงข้นันเนาโอ้โหก้านตั้งไหนหายงายหางายมม่เขาจะาดีองนี้คอเก็บนี่ เขาจำได้ว่าเขาชันยาไ้จำได้บ่แต่ว่าบุว่าของไผเขาได้เก็บเอาสีเอาไว้เจ้าเลยจึงเอาไว้ให้เจ้าของเ่นเอาไว้แล้วเขากบพืนแล้วเอาเอาองมัดชื่อใช่ของใครมาทุนบุปัเจ้าเ่อาจไหนบุญเจ้าของใครไไปชื่อน้ำเย็นๆน้ำก้อนมาดูคนกินนี่แมนวจจบตัวนี้แล้เออเขอน่บอกคือกันบอก

<ท>ตม่ตัวกลางจะเราจะอะรเาขุดเทาขุดเทาขุดบอสเอาไม่ได้ไปเหยียบมันขุดเราไปเป็นงอไมันขุดอเท้ามันมันมันแบบว่าโลไหมตลอดเลยแบบ่นี้บแบบใครว่าเขา

เด้อเด้อคือว่าเด็กเขาเช้าเลยมาขับกันนะายคนน่อยี่สำคัญอันนี้เอ้าคิดแบบผู้นั้นจับคิดแบบผู้นี้กับผู้นี้จับขึ้นเรืวรถไปจับกันเด้อยังเด้อเออเอ้ยคนคิดแบบเจ้าจับตัวมาายคนเบืด้วอกกันครับเออเด็กเขาใจเอาคนจับแม่งก่อยมา่

ได้บอกกระโปงกระโปกตั้งก็กัรเป็นเซียนโอเคบลยบ่ยำหนึ่งชชยหนึ่งขวายเอา่ัม้าหามาตวนี้บบนี้โดยเพื่อนกอดไ้เดียวก็ได้เลยนะจะตก

บมถึงหูแล้วมันมีหูสองเลยบ่มอาน่ะมนก้อง่อยพูกหูเม่อว้่งกูกรตันกใกลตันกร้ลยบ่มีมึงสบายดีเด้อขาม่าเลยน่องเลยใเล่นชุมเลย เอา้าพมากับพ่อเพราะว่าก็ดูไม่เสียงแล้วของเ้าเอาแบบเงียบเลยนะเอาแบบสมมติมเลยเนนเอาแบบสมาติมีเลยมีจิมินกี่สมมิอรนะอัดไยอีขึ้นกูไม่เออีก้นเอาไปอี้นกไม่เอาเอมนี่นเงี้ยเสียเหงาห่างอีกแนคือกูไม่เฮ้ยเจ้าพวนี้ไม่ได้พากลับมาใอรกันเลยว่าเอาไปสิกูไม่บอกใครน้องตงเนาะ

ชงไยอย่าอยังไม่เวันนี้ม้อหอยจางเพิ่นหมอหอจางเพิ่มเพิ่น Ao chạy bạc môn bây giờ này, bây giờ hello cửa tội ngoại cửa cua, ngoại tội cua hà cửa tội ngoại tội bà bọn ông hàm nga nga tội binh mẹ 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 nhục mẹ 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 Sao hết? mẹ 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 เศร้าเหตุแล้วเศร้าเห็ุแล้วเปลือกเตียงเลยเฮ้ยเศร้าเห็ุแล้วส่วนไหนผมมีคนงานผมมีประมาณเป็นผลิตดินบล็อกด้วยสบายดีเด้ออ่ะสบายดีอ่ะสบายดีบปลเตียงด้วยสบายดีสบายดีตั้งแต่ผูกพ่อกันมาหามาพ่อครั้งแรกได้ไหมค่ะมาพ่อเจ้าครั้งแรกได้ไหมคะพ่อครั้งแรกได้ก็เจอกันเรื่อยอยู่ทีละปากแล้วว่าน้ำมันอยู่แล้วครั้งแรกเอ้าตะกรอย ต่กอนเขาไ่ไปชื่อเอมร้อยเฮือนเจ้าจ้าบรัวน้ำข่บ่อแมนยูตะกี้ผมแต่ว่ามาพ่อมาพ่อท่นนี้แล้วเนี่ยค่ะมาพ่ออยู่บ้านนี่บ่ป้าให้เอ็มรยจีบบ่านี่ค่ะผมก็จายด้วยเอ็มร้อยหาซิพี่น้องชื่อกเอ็มร้อยหาซิเอ็ตอน่มมีน้ำให้ตุนแห้งกําลังอีกน่อยเติม้าไปอีกหน่อยหาิปพี่น้อยคือชิมาเลยล่ะแมนแสดงแสดงว่าเนี๋่น้อยนึงรุ่นในได้ห่อยหนึ่งเนาะ ผมมีเอบร้อยมีแต่เอพร้อยหาซิบหาซือเมื่อกี้นี่ดอยหนึ่งหนึงแห้งรุ่นเอ๋อแหงบดลอยนงดยหนึ่งเติมเขาลอยหาซิบเดือหาซิอันนี้โดยทสิไปออาอันนทั้งช่างได้ทิงนนใครช่านได้ได้ได้บดได้หรือเปล่าีเมือนกนโอเคโอเคโอเมนว่าิ่นยันได้ิ่นยันเรียบร้อยมีแต่ทางงานของหญ่กับทีมงานสางกำลังนิ่งเสือกนิ่งเพียกพี่เ้อง Cảm ơn các bạn chỉ nên tiếng mình sửa mình sửa cửa và xì đàn đi qua đi vào ngay ngày cả tin sau và sẵn nó lại sàng cả lại và sụp cản thì nó ạ sai và lăng sau thì mà không tiếng là thứ quá đại và sẵn hmm <laughs> <laughs> để cái đẹp thế ạ à, sai hôm nay tôi nghĩ hứa chân tiệc chân S <S พี่น้องเลยเนะาะขี่พอประมาณนี้เด้อเพราีพี่น้องเอลซีุกทานเนาะสำหรับลิปนี้ก็ดีฝากแชร์ฝากไลค์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานทำเนียพี่น้องเลยหรือว่าได้ย่อเสาตั้งเสาสำเร็จซิตเจ็บร่อยม,มีแต่ว่าจะมอบให้ทางคนราะงแล้วก็ทีมสร้างเพ,พิ่นพิจารณานำว่าหมองใดมันเทียงบปเทียงตอนนี้เนาะ สี่ขอจบคลิไปไว้ก่อนพี่น้องเลยไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้พอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะขอกอบอกกบใจน้ำเอฟซีที่ขับมาเบิ่งมาชมมาติดตามให้เป็นกำลังใจทางบ่าวกับพายตั้งแตต่้นตลอดมาแหละพี่น้องเลยของเอฟซีทุกท่กทานจงอยูด่ดีมีแห้งเบิร์ดทุกคู่ทุกคนคิดเงินก็นหายในเงินคิดทองหายในทองไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเลย